สวัสดีเจ้า วันนี้ยายบัว มาอ่างเนี่ยนะเจ้า พอดีว่าเปิ้นเปิดอ่างนะเจ้า เปิ้นปล่อยน้ำฮือทำนาเนาะเจ้าเนาะฮือทำนาย่านานะเจ้า แล้วก็เปิ้นก็ฮือเจ้าบ้านนี่มาประมูลไข่ที่จะเอาจำเอาย้อเอาแห่อย่างมาว่านมาเนี่ยนะเจ้า เปิ้นก็มาประมูลกันนะเจ้า นี่ที่โต๊ะที่เปิ้นจ่ายสตังค์นะเจ้าเนาะแล้วก็เข้าไปลง เอาจำเอาย้อยกจำยกย้อเอาแห่ไปวันเนี่ยนะเจ้า น้ำก็เหลือน้อยแล้วเจ้า เพราะว่า เจ้าบ้านปล่อยให้เจ้าบ้านเป็นทำนานะเจ้า เดี๋ยวไปพอกันเนาะเจ้าเนาะว่าป้าเป็นยกจำยกยออยู่ทางปูนนะเจ้า ทางปูนนะเจ้าเนาะว่าเป็นจะได้ก็เอาไปพอด้วยกันเลยเจ้า
ครึ่งครึ่ง ดึกๆเลยอ่ะ
มีวี่แวว
อย่างน้อยน้อยมันต้องกินสักตัวสักตัว
นี่เหรอ
นั่นไง
นาน
เพราะว่าเพราะว่าคำเด้มันตัวก็สองตัว
เดี๋ยวนี้มันแปดตัวใหญ่นักมาใครหุ่นเน่าแล้วแปดตัวน้อย
มีเอาป่าน้อยไปขายขายได้ตัวใหญ่ๆมันยังเอาป่าใหญ่ไปขายได้ตัวน้อยๆถูกยังบอกเอาจับไปดักยังไง
เออ
อ่ามันเข้าแล้วนี่
แปแจ้งไว้
อืม
ครึ่ง
ถ้าแปลมาก็ครับมึงจะตั้งจำจะครับแปลไปเจ้าไง
นี่นี่นี่ <laughs> อย่างน้อยๆก็ได้หนึ่งตัว แกแกได้ปลาเยอะนะขายปลาก็คุ้ม
เม่นครับลังเทียกับขาดทุน
ครับ
เดี๋ยวเอาคลิปนะหันแกลง
มันมันก็เป็นบางบ่อ
เอาคลิปดัน
เกมม่วนยังเฮาเนี่ยแกยังเฮาจนสะและแก่นแหมเฮาม่วนเฮาเฮายังแว่นกัน
เม่น แต่ปุ่นได้กายอดไล่ยอดอย่างปุ่นเนี่ยตั้งหากเนี่ย
นี่
ครับ
บอกว่าได้เหลือเนี่ย
นานนานมาแล้วมาแล้ว
แล้วแล้ว
แต่เป็นไปได้เนาะ
นาน
ครับ
นาน
ม่วนกับม่วนความสุขจะแต่จะเอี้ยไปที่เครียดเด้อลืมทุกข์ลืมสุขหมดละ
นาน
<laughs> ลืมทุกข์ลืมโศกหมดละเดี๋ยวจะนี้
อย่างเราไปไกลๆเนี่ยได้รู้จักเพื่อนจากไกลมันก็สนุกไป
ครับ นี่นะครับ การจำมีเอาไปไว้ข้างงัวนั่นคอกงัวมัน แล้วกับบักษามัน
มันเป็นมอดมันก็ไหน
ครับ อันนี้มันเป็นมอดแต่เก่าเนี่ยมันโดนความชื้นความอย่างกิน
ต้องไว้ที่ เอาไว้ที่ห้องห้อง
จำจากไม่นี่เดือนถึงเดือน
โอ้นี่ปีแดปีนั้นนะปีนี้ก็เอามาไว้ให้มันเป็นกระลุนนู่น กำลังจะแง้วอยู่ ปีแล้วมู
ถ้าบัดจับมันต้องดักไปกี่ม้วนนะเนาะ
ปีแล้วมันมูมันตรงมัน อันนี้แตะไปเอาคนสุดส่งสุดซื้อแบนน่ะ
ครับ
สุดร้อยสุดร้อยฟุตก็ไปเอามาน้อมป้อม
เข้าของกำเนี่ยกำที่เท่าหกแล้วนี่ ดูเข้ายังไม่ได้หาเกี้ยเลยเบ้อ
นี่ นี่
เท่าหกกำอ่ะเข้าหกกำอ่ะ
นับเลยว่าโอ
นับนี่น่ะแต่
้
ผมนั่งนับนี่น่ะเท่าหกกำเข้าหกกำ
<laughs> ไอ้เปิ้นว่า
เข้าทุกครั้ง
นั่งนับในป่ายกได้สาวหกครั้งป่าเข้าทุกครั้งเจ้า
เออในดูข้าห้านมันเบกมันถึงถ้าว่ามันตั้งที่แม่กับบัดตั้งเอ๊ะอุ้ยลินแมลงแม่งอใจแก้วข้าแก้มไปไว้มูนั้นลักลักไปตั้งไม่ขืนมูบ่ได้โทรให้โทรศัพท์ค่าที่บ่ได้โทรให้แม่งอ วันนั้นไอ้ซ่อนตัวอีนิ้นลืมเอาโทรศัพท์เอาของเตียวเอาโทรศัพท์ลงแน่ ความจริงซะไว้ในซิมเข้าบ้านมุดเนี้ยมันตึงมาจีดีกี่มาจีมี แม่ชื่อที่เมมไว้ไปหมดเลยสปะสเปดอยู่ฮัน
ขึ้นนั่น
อย่างไฟเสื้อขน
ตัวแล้ว สอง สาม สี่ ยกกันแล้ว
อืม นี่มันลงห้วยมันเนี่ย
กรึบ นั่นนั่น
เออเห็น
นั่นนั่นนั่น
ไม่ตัว
สองตัว
ตอนมันอู้เนี่ยเดี๋ยวนี้ไง อู้แห่สองสามกำกันดีก็เป็นไห้เนาะ
เสียงขาจำมัน ก็เขาไม่มีพวก
ลุง
เออตัวละ
บึ้มบึ้ม
สามสี่ตัว
ห้าตัว
ห้าตัว
เข้ากูรอบอีกกับม่วนกูรอบนะเจ้า
ยินพอของมันบอก
อืม
ที่แล้วไปตั้งเขา ลูกไปจะถอนมาแยกก็ไม่งอ แม่ซึ่งเห่ามาได้ตั้ง
ถ้าแม่ผมบอกคนมาตรงคนว่าคนต่างบ้านไปอยู่เขานะ เนี่ยครับผมได้ป่า เนี่ยชื่อบ่ได้ป่าอย่างเงี้ย
ตอนนี้จะไปแม่เป็นมูแม่คนสองคนอีกแม่ป้อมอย่างนี้เข้ากัน
บ่ บ่ชูเยี่ยงตังนี่ป่านี่
นี่
ที่ห้อง
นี่
ครับ ดูเขาแปด
โอ้
สองตัว
แล้วนะ
โอ้ไปปุ้น นั่นให้กระแทกให้อย่างนี้
ซื้อได้เว้ย
ทีแล้วลุงแทนบีเอปีซึนแมวเนี่ย
ครับ
ลุงแทนมันตรงน่ะ แต่แต่ก่อนนี้โอ้
อืมได้พุ่นจะจริงไหม
เข้าได้นะเจ้า มัน ตั้งไม่วันสามโมงออกไปขายกินข้าวแรงอะไรใจก็ละออนนะช่วง ลงดินไว้เด้ขี่ป่านดินให้จะสิ่งมานอนนี่แม่ง จบวันแน่ว่าเกาตั้งวันกับนั้นเขาบ่ฮื้อแม่บ่พังแม่คนเดียวว่ะ เดี๋ยวนี้แกบัดตั้งแกเป็นกระดูกทับเส้นมาไหน ที่คืนมาเสียดตึงตัวก้นมาแปะข้างล่างข้างล่าง เสียดไปไหน หันเหาขึ้นจ้ำแก่งแนมเอามาขึ้นแก่งแนมพอมันกั้นเป็นชั่วโมงขึ้นมาได้เคล็ดเนี่ยแปรมันเนี่ยจะเด็กกับ หูจำคนแนมคะแนนคะแนนมัน ทีแล้วแน่เขียนที่อีนี่คือที่อีนี่มันเป็นเกียงดึกดักดึกดัง
ต่อไป
อีนี่หนึ่งนังหนึ่งนังอะไร โอ้ยยกไหลลงก้นเป็นลุ่มมันแต่ครับ
ครึ่ม นั่นนั่นนั่นแล้ว
เก้าเก้ากำ
สี่ห้าตัว
หาเจอแล้ว
ลาดไปสอง
รอดสอง
เดี๋ยวมาซื้อต่อเอาก็ได้ค่ะจำเนี่ย
ซื้อมงเลยอ่ะ
ฮะมันจะได้แม่นได้หมาน
ซื้อมงเขาจับมีเนี่ยบอกอาทุนเนี่ยดูดิ
เออแถมเสียดท่านแถมเสียดเด้อ อ่ะ
ครับ
แถมมาเสียดมาไหนเด้อ ทีแล้วไปแปดตั้งหันเนาะ ป่าเข้าเยอะแยะ
ได้เวลากินข้าวตอนแล้วเจ้า
นี่ ป่าปิ้ง
ป่าปิ้งเจ้าเนี่ย
ป่าสดๆพอดู นี่
โอ
มันข้นาดเลยอ่ะ
เจ้าสดสดเนื้อนี่หวานขนาดเลยนะเจ้า
ปลาสด
นี่
รสหวาน
อันนี้
มีบะลำไยโตย
อันนี้เครื่องเคียง
พริกลำไย
นี่ลำไย
อันนี้พริกหนุ่ม
พริกหนุ่มอันนี้เกลือ
อันนี้ เกี่ยวกับวาสุรส
เกลือเกลือป่น อ่าอันนี้กองข้าวเจ้านี่หูมาเจ้าอีนี่กินข้าวอีนี่ล้ำขนาดเลยนะเจ้า หูป่าสดสด เนื้อหวานขนาดเลยนะเจ้า
เดี๋ยวกับข้าวมาเพิ่มเติมมาเดี๋ยวตะอี้อยู่
ครบสูตร
มาเจ้ามามามากินข้าวด้วยกันเจ้า ได้
แทบไป
ป่าปิ้งเจ้า
ป้าหน่อย ป้าสดๆเลยป้าป้า
แคบหมู
มากินกัน
หมูปิ้งนมสดไข่ปิ้งข้าวสาลี
ดึงให้หน่อย
พริกเครื่องเคียงนี่ก็มีพริกจีเจ้าอันนี้อันนี้เกลือเนาะเจ้าเนาะล้ำขนาดเลยเจ้ากินข้าวกลางปลากลางเขื่อนเจอีเนี่ย
พอถึงแล้ว
โอ้นี่ก็ป่าสดๆเลยเจ้านี่ โอ้โหหวานขนาดเลยเนอะป่าสดนี่นะ
เอาน้องเขา
แม่ เลือดออกเลย
ดูพอเนื้อป่านี้เตอเจ้า
มีไข่ด้วย
ไป
นั่นดูดู
ใครถึง อ้าว
ดูโอ้โห
ดู
หวานขนาดเด้
สีสวยมาก
อ ดู นี่
ทั้งปลาทั้งหมู
ดู
กินเยอะๆกินปลาอีหลำเด้อ
พริกจี
ตั้งเอียงเอียงนะแกไม่พอตึ๊กเอียงไปแจ้งบอก
ทำนี่จะมาหรือเปล่า ครึม
ไอ้นักแกมันอยู่ตัวต้องแห่เลย
อืม
นอนแท้มานอนนะแก ห้องก็แวงถึงสองห้อง เป่งห้องมาได้บ่มีใครนอนลุงดินแถมตีน
ดึกเดียว
เปิดไงให้จะหา ไปนอนนั่นตรงก็ได้อีกอะ
อืมเอาลงมาใต้ กับทุกทุกตาแล้วนะ ของเราดิ
หมาปอเชียงละร้อยห้าสิบ สามนิ้วสามนิ้ว
ไอ้ตัวใหญ่สอนห้องเตอเนาะ
เฮ้ยนั่นโดนละโดนละ
อืม
นี่นี่นี่ สองตัว
โอ้เจ้านี่ อู้ขอป้าได้นี่เจ้า นี่อันนี้ก็คือตัวน้อยที่เป็นสั่งกันนะเจ้านี่นะ ได้เตาอิงเนาะเจ้าเนาะแล้วก็ สำหรับวันนี้ยายบัวก็ได้เวลาที่จะปีกแล้วเจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะเจ้าเนาะ
อันนี้ที่ทอดได้
อ่า อันนี้คือ
สองตัวเป็นตัว
ตัวใหญ่นะเจ้าเนี่ยเจ้า
ต้องให้ไปทอดข้างล่างเบาเนี่ยแล้วก็เจอเนี่ย
เบาแล้วเจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะเจ้าเนาะ ฝากจ่วยกดไลค์กดติดตามให้ยายบัวด้วยเจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีมีสุขกุคู่กุคนเจ้า